ก็อุปกรณ์ที่มีครับที่ใช้ครับ วันนี้จะลุมบนก่อนนะครับ ก็เป็นทุ่น นี่ครับ ทุ่นฟองน้ำนะครับ ทุ่นฟองน้ำครับ ทุ่นโดนัทนะครับ4 นิ้วนะครับ ก็ เชือกไนล่อนครับ อันนี้2 มิลนะครับ จะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ 1.5 มิลนะครับ ก็อันนี้ใส่ทุ่นนะครับ เดี๋ยวรอบ การใส่ทุ่นก็ทุ่นเว้นทุ่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็มานับก่อนนะครับ นับเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็นับไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับ30 ตานะครับ30 ตานะครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับนี่ครับ ดึงช่วงที่30นะครับ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นมานะครับ แล้วก็สอดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับประกบกันนะครับ ดึง ล็อก ตะปูตรงนั้นล็อกไว้แล้วนะครับ นี่ครับประกบกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เหมือนผูกไว้ก่อนนะครับนี่ครับนี่ครับดึงมา แล้ววัดระยะนะครับ นี่ครับก็เลยมาหน่อยได้นะครับ70 เซนนะครับนี่ครับ1ช่วง เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะได้เชือกที่มีเนื้อข่ายกับเชือกที่ไม่มีข่ายนะครับ แล้วก็การผูกนะครับไม่ให้มันรูดนะครับนี่ครับ ก็สอดไปทั้ง2เส้นเลยนะครับ พอรอบที่2นะครับเนี่ย เราจะสอดนี่ครับเชือกที่มีข่ายนะครับ เชือกที่ไม่มีข่ายเราไม่ต้องสอดนะครับ นี่ครับก็สอดเข้าไป เนี่ยครับ นี่ครับก็จะไม่อยู่ก็อยู่ครับ ก็ไม่รูดนะครับเนี่ยฮะ ก็จะไม่รูดไปไหนครับเนี่ยครับไม่รูดนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับ นี้มาดู ช่วง รอบนี้จะไม่ใส่ตะกั่วนะไม่ใส่ทุ่นนะครับ ก็จะไม่ใส่ทุ่น นะครับก็เหมือนเดิมครับทุกเที่ยวครับ30 ตานะครับ ทั้งล่างทั้งบนครับนับไปครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับ ได้30ก็ดึงมานะครับอันนี้ไม่ใส่ทุ่นนะครับ ก็ นี่ครับ เลย นะครับนิ้วช่วยดึงด้วยนะครับ ก็วัดระยะนะครับ ก็คือ นะครับ70 เซนนะครับ วัดระยะไปนะครับเลยได้นะครับเลยได้นะครับ แต่อย่าเกินเยอะนะครับนี่ครับเดิมครับ รอบสองก็ รอบแรกทั้งสองครับรอบสองก็เฉพาะ เส้นที่มีเนื้อข่ายนะครับนี่ครับก็ดึงครับเป็นเงื่อนองค์พระนะครับ นี่ครับไม่รูดนะครับ ก็ไม่รูดนะครับเนี่ยเรียบร้อยครับก็ทำอย่างนี้ครับจนเสร็จนะครับจนเป็นรูปข่าย ทั้งล่างทั้งบนนะครับเนี่ยครับ จนเสร็จนะครับ เนี่ยฮะ คนที่ชำนาญหน่อยนะครับก็3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครับคือเสร็จทั้งล่างทั้งบนนะครับนี่ข้าง นะครับ ก็ใส่ทุ่นนะครับใส่ทุ่นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือ นะครับ ก็เหลืออยู่หน่อยครับ เหลืออยู่นิดนึงครับประมาณ3 ช่วงครับ3 ช่วง นะครับ นี่ครับกองเริ่มเลยครับยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้สาวเก็บนะครับก็ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตีนครับใส่ตะกั่วด้านล่างนะครับ
นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่ทุ่นนะครับ การใส่ทุ่น เรียบร้อยแล้ว ข่าย150 ตา ก็เหลือใส่ ตะกั่วนะครับใส่ตีนล่างนะครับลุมล่างครับลุมบนเสร็จแล้ว
เนี่ยครับ เราใส่ตะกั่วเสร็จแล้วนะครับก็จะใส่เหมือนการใส่ทุ่นนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
การใส่ตะกั่วตีนล่างครับก็ใส่ทุกช่วงนะครับ ใส่ทุกช่วงตานะครับไม่ใช่ครับใส่ทุกช่วงครับ ระหว่างช่วง70เซนเนี่ยครับเราก็จะใส่ทุกช่วงครับ จะแตกต่างกับการใส่ทุ่นครับคือช่วงเว้นช่วงนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะไป รวมข่ายใส่ ถุงกันครับ นี่ครับ การเอาใส่กระสอบครับก็จะเอาทั้งล่างทั้งบนครับจับมาประกบกันครับ ปลายทั้งล่างทั้งบนครับกับเนื้อข่ายด้วยนะครับ ก็เอาให้เสมอกันนะครับ จับให้ได้ระดับเดียวกันนะครับนี่ครับก็ค่อยจับ ครับแล้วก็รวบใส่ ถุงไว้นะครับ เพราะถ้าข้างใดข้างหนึ่งสั้นหรือยาวนะครับจับไม่เสมอกันนะครับเวลาปล่อยข่าย ก็จะม้วนนะครับคือม้วนพันกันเป็นเกลียวนะครับ ระหว่าง ทุ่นกับตะกั่วนะครับอันนี้ก็พยายามจับให้เสมอกันครับ เวลาปล่อยข่ายลงน้ำมันจะง่ายนะครับ นี่ครับ จับเก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าจะให้ดีก็มีหาคนช่วยสักคนครับเนี่ยเวลามันสอดมันพันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีคนช่วยก็มาแกะครับเราไม่ต้องมาเสียเวลามาดึงมาเดินแกะนะครับเนี่ยครับ อันนี้ข่ายไม่ยาวมากนะครับ ถ้าข่ายยาว10 กว่าเมตรนะครับต้องหาคนช่วยครับเพราะพื้นที่มันไม่พอครับเราจะกางตรงลักษณะตรงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราจะโค้งนะครับเพราะพื้นที่มันแคบนะครับ นี่ครับ ก็ค่อยๆเก็บไปครับ นี่ครับฝั่งโน้นสอดอีกแล้วครับ นี่ครับ ก็ควรจะมีคนช่วยสักคนนะครับผู้ช่วยนะครับ สำหรับท่าน ใดที่สนใจนะครับ ทำข่ายนะครับ อยากได้ข่ายนะครับ ไปลงตามห้วยหนองคลองบึงนะครับ ก็สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ ผมรับทำนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ผืนนี้นะครับก็ค่าข่าย ค่าเชือกค่าตะกั่วค่าทุ่นนะครับ ประมาณ 1,500 นะครับ นี่ครับ ทำเองนะครับไม่ได้จ้างก็ทำเองครับประมาณ 1,500 ครับ ต้นทุนในการทำข่ายผืนนี้ครับ150 ตานะครับ
ก็ส่วนปลา3 เซนครึ่งนะครับ ปลาที่ลงได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลากระดี่นะครับ ปลาสร้อยปลาซ่า นะครับ ก็มีปลาแขยงปลาตะเพียนทราย นะครับ ก็ถ้าหน้าปลาหลดก็อาจจะมีปลาหลดติดด้วยครับเป็นบางส่วนนะครับ ก็เป็นปลาเก็ตนะครับปลาตัวขนาดเล็กนะครับ3 เซนครึ่งครับเป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยครับ ส่วนอายุการใช้งานของข่ายนะครับ ก็ ถ้าใช้ไม่สมบุกสมบันมากนะครับก็คือ ลงในพื้นที่โล่งไม่มีติดตอติดขยะนะครับก็ประมาณ3 ปีถึง 5 ปีครับนะครับถนอมถนอมหน่อยครับ ก็ ประมาณ 1,500 ครับ ก็ถือว่าคุ้มครับใช้งานได้3 ถึง 5 ปีนะครับ
นี่ครับ เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อาวุธสำหรับ คนหาปลาครับ นะครับอาวุธเสริมนะครับ ช่วยให้หาปลาได้จำนวนเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ ปลาเยอะขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ จากการขายปลานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ